เรื่องสุดท้ายนะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดขนาดลักษณะและสีของแผ่นป้ายทะเบียนรถและการแสดงแผ่นป้ายทะเบียนรถและเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีก็คือจะเป็นการกำหนดแผ่นป้ายทะเบียนในรูปแบบพิเศษ สาระสำคัญนะคะก็จะเป็นการกำหนดให้ลักษณะของแผ่นแผ่นป้ายทะเบียนสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนมีตัวอักษรมากกว่าสองตัวหรือตัวอักษรผสมสระวรรณยุกต์ตัวเลขได้เพื่อจะนำแผ่นป้ายดังกล่าวและหมายเลขทะเบียนดังกล่าวเนี่ยนะคะที่จะเป็นที่นิยม ไปเปิดประมูลเพื่อที่จะหารายได้เข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนั่นก็หมายความว่าใครที่อยากมีป้ายทะเบียนเป็นชื่อของตัวเราเองเนี่ยก็สามารถมีได้นะคะอย่างเช่น กวางนะคะก็จะเป็นไตรสุรีหนึ่งศรีสะเกษอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เพื่อจะเปิดประมูลแล้วก็เอาเงินส่วนนี้เข้าไปในการ สร้าง ความปลอดภัยทางท้องถนนและจะเป็นการช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนด้วยอย่างไรก็ตามนะคะ กฎกระทรวงนี้ก็ต้องรอประกาศจากให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของอธิบดีที่จะมีการประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะอันนี้ก็เป็นการอนุมัติเบื้องต้นของหลักการค่ะ